เออ มากินข้าวกินข้าว เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้เมื่อวานแม่ตักวางไว้ให้อะเซเว่นได้กินหรือเปล่าคะเซเว่นได้กินข้าวไหมคะ เออ เดี๋ยวขี้เรื้อนก็หายนะลูกนะ เดี๋ยวยาทำงานหนูก็หายนะมาเดี๋ยวแม่ตักข้าวให้ลูกเซเว่นวันนี้วันเกิดแม่นะเซเว่น Happy birthday to you แม่ยัง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอเค แม่ให้เซเว่นกินเลยค่ะ อ่าสองถาด กินเลย ให้หนูแข็งแรงปลอดภัยนะลูก ข้ามถนนต้องระวังรถนะลูกนะ เออ กินซะลูก มาวันนี้วันเกิดแม่ Happy birthday to you แม่ยัง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะ แม่ให้มากินค่ะ กินเลยลูก กินเลย กินเลยลูก เออ แม่ให้มากินแม่เติมน้ำให้สะอาดแล้วนะ อืมเซเว่นมาเติมให้อีกอ่ะเนี่ยเอาไหมเนี่ยมาเติมให้อีกกินเข้าไปเยอะๆเลย จะดูอ้วนๆนะ เออ กินเข้าไปลูก จะได้หายขี้เรื้อนด้วยนะ เออ แม่ป้อนยาให้แล้ว สวย คนสวยอยู่ไหนลูก คนสวย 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 ไม่เจอคนสวยไปไหนวะ คนสวย สวย คนสวยอยู่ไหมลูก น้ำตาล มาทำไมอ่ะ คนสวย คนสวยมาหาแม่มา น้ำตาลมาทำไมลูก คนสวยมาหาแม่มา อ๋อ เดี๋ยวแม่ป้อนนี่ วันนี้แม่ต้องป้อนนี่ เนกกาดให้ลูกเนี่ยแม่เอาตับมาด้วยเลย เนี่ยแม่เอาตับมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยัดยาก่อนแป๊บนึง หนูถึงรอบแล้วนะ คนสวย เออ วันนี้วันเกิดแม่ Happy birthday to you ยัง Happy birthday to you แม่แม่ยัง น้ำตาลนี้วันเกิดแม่ Happy birthday to you แม่ยังอ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนเน็กกาดลูกก่อน โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะลูก สวยคะ วันนี้หนูต้องกินเน็กกาดแม่เอาเน็กกาดยัดตับแล้วกินแล้วลูก เออจะได้ไม่มีเห็บหมัดเออป้องกันพยาธิหัวใจด้วย โรคเรื้อนด้วยสิบโรค กินให้หมดลูก อย่าให้หล่นนะ คนสวยกินให้หมดลูก เออ โอเคนะ อ่ากินเลยลูก กินเลย กินให้หมดลูก ดาวหลบ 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 หมดยัง โอเค แม่ไปแล้วนะคะ วันนี้วันเกิดแม่ Happy birthday แม่ยัง วันนี้วันเกิดแม่คนสวยแม่รักหนูนะ พาคุ้มครองลูก อ่ะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ ล้างภาชนะเปลี่ยนน้ำให้คนสวยแล้วค่ะ อ่ะตัวน้อยกินกับพี่น้ำตาลเลย เดี๋ยวแม่ตักไว้ให้พี่แดงน้อยด้วย เดี๋ยวแดงน้อยมากินนะลูก แดงน้อยเดี๋ยวแม่ตักไว้แล้วแดงน้อยมากินตรงนี้นะคะ เมื่อกี้แม่เอาเน็ตการ์ดมาป้อนแม่หนูเรียบร้อยแล้วค่ะ ยัดตับเรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่มีเห็บหมัดป้องกันพยาธิหัวใจนะ ป้องกันโรคเรื้อนด้วย น้อยเดี๋ยวแดงน้อยมากินนะแม่เติมให้เยอะๆเลยลูก อ่ะน้ำตาลอย่าไปแย่งน้องสิพี่ปอนเนี่ยช่วยชีวิตพ่อหนูไว้เมื่อคืนเนี่ยเนี่ยขอบคุณนะคะพี่ปอนโอ้น้องปอนเนี่ยน้องน้องปอนเนี่ย พี่ปอนของเด็กๆอ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอ้ยเนี่ยพี่ปอนเอาไส้กรอกเอาโอ้ยมาให้กินไหนใครยังไม่กินดาวดาวมากินแล้วเนี่ยเนี่ยดาวมาเนี่ยดาวอยู่นี่ดาวอยู่นี่นี่แม่แดงแม่แดงกินแล้วเนี่ยดาว อ่ะเนี่ยดาวดาวมากินแล้วดาวเนี่ย
แล้วคนแก่
ดาวแล้ว นี่นี่ดาวยังไม่ได้กินเลยดาวมา ดาว
มาเร็ว
นี่นี่อันนี้ตัวเล็กตัวเล็ก น้ำตาลเนี่ยโอ้ยสามสีอันนี้ดาวดาวยังไม่ได้กินดาวดาวมาโอ้ขอบคุณครับโอ้ดูพี่ปอนน่ารักเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยดาวมาอ่าอ่าอ่า
ไม่กล้าเข้ามา
ไม่ไม่กล้าเข้าอ่าอ่าอ่า เออเนี่ยน้ำตาลเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้รักสุดเลยเนี่ยนะตัวเนี้ยเออเนี่ยเอานั่งรอดูดูมีมารยาทหนูต้องตีสีกับพี่ปอนไว้นะเดี๋ยวพี่ปอนเขาให้ของกินอร่อยอร่อยนะน้ำตาลนะพวกหนูนะนี่จ่าฝูงนี่จ่าฝูงเออเนี่ยเนี่ยพี่วัวพี่วัวกินลูกเออนี่นี่นี่นวล นวลนวลหมดย่างหมดแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอ่ะ ใครจะขนมเร็วเร็วเร็วใครจะขนม อ่ะน้ำตาลครับ เอาป่ะใครจะขนม เอาป่ะ ใครจะขนม เอาไหม อ่ะอาตาน่ะแม่แดงแม่ให้ลูก อ่ะ อาตาน่ะ อ่ะอ่ะดาวอ่ะแม่ให้ลูก พี่วัวไหมคะ พี่วัว อ่ะพี่วัวคะ อ่ะพี่วัวแม่ให้ลูกอ่ะอ่ะพี่วัวแม่โยนเอ้ย อาตาน่ะแม่ให้อ่ะ อ่ะสามสีอ่ะ แม่แดงคะเนี่ยแม่เทน้ำแข็งอยู่นี่นะคะสะอาดแล้วนะเนี่ยภาชนะเนี่ย อาหารเนี่ยน้ำสะอาดหมดทุกจุดแล้วนะแม่แดงหิวมากินนะพี่วัวด้วยนะลูกอืม หกโมงเพื่อนๆ ตรงข้ามโรงฆ่าสัตว์นะก็จะประมาณนี้ เออสงสารเด็กๆเลยลูก น้ำสะอาดหมดแล้วนะคะ อืม หนู เออหายไวๆนะนี่หมอมาเอาตับมาให้เนี่ยกินตับลูกเอ้ยยุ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 ยหายไวนะลูก นี่หมอมาเอาอาหารเม็ดให้แล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้หมอมาให้ดำค่ะอ่ะเอาไหนเอาไหนให้เลือกอ่ะอ่ะดำเอาไหนคะหมอมาให้ดำเลือกค่ะอ่ะดื้ออ่ะดื้ออ่ะดื้อ อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยอ่ะลังอ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้แม่ให้ดำ กินเลยลูก อันนี้แม่ให้พ่อจะน้ำตาลหายไวนะคะพุทธังสนังฉามิธัมมังสนังฉามิสังฆังสนังฉามิเดี๋ยวแม่มาลูกเอากระมังไว้ก่อนนะอืม นี่แม่ให้ดำค่ะ อ่ะหล่นแล้วลูก อ่ะ กินเลยลูกวันนี้แม่มาเร็วนะ วันนี้วันเกิดแม่นะ Happy birthday to you แม่ยังอ่ะแม่แดงอ่ะสามสีแล้วปลอกคอหายอีกแล้วอ่ะ ปลอกคอหายอีกแล้วใครเอาของหนูไปนี่ อ่ะกินเยอะๆลูกกินเยอะๆเออ กินเยอะๆลูกแม่แดงกินเยอะๆดาวกินเลยลูกกินซะ เออกินน้ำแข็งลูกวันนี้วันเกิดแม่ น้ำตาล Happy birthday to to you หมอมายังฮะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณครับน้ำตาลให้น้ำตาลมีความสุขนะแข็งแรงปลอดภัยทุกตัวนะ พวกหนูด้วยนะลูกอืม นี่คือนี่คือจุดเกิดเหตุที่พ่อเจ้าน้ำตาลตกลงไปเพื่อนๆดูดิห้าเมตรค่ะเพื่อนๆห้าเมตรหล่นลงไปในนี้ค่ะ เป็นน้ำเน่าอ่ะ เฮ้ยอะ
เหมือนทีแรกมันมี
เนี่ยเราก็เดินเราก็เดินตามหาน้องนะเมื่อคืนอ่ะ
มันมีไม้ ตรงนี้ก็หลุมนะตรงนี้น่าจะใช่
นี่ก็หลุมใช่ไหม หุยอะไรเนี่ย
เพราะว่าก้าว
นี่เมื่อวานเดินตามหาน้องนะเนี่ยโดนตามหาน้องเนี่ยตั้งหลายชั่วโมงไม่เจอตายแล้วแล้วฉันก็เดินมาตรงนี้ด้วยนะดีนะว่าฉันไม่ตกไปในหลุมนี้ นี่ติดถนนเลยเพื่อนๆ ตายแล้วเนี่ยพอจะน้ำตาลตกไปในนี้ค่ะ ห้าเมตรค่ะ อยู่ในนี้ตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนค่ะ สิบสองชั่วโมง ห้ามมาตรงจุดนี้แล้วนะพ่อจะน้ำตาลน่ะเดี๋ยวติดถนนเลยดูสิเออตกลงไปไม่มีใครช่วยแล้วนะสิบสองชั่วโมงนี่ เออนวลกินนวลกินแม่ไม่ว่าอะไรนวลกินต่อให้หมดอ่ะเร็วๆแม่ยืนเฝ้าให้อ่ะเร็วๆนวลกินเร็วๆเออนวลกินซะนวลกินเลยลูก นวลกินอ่ะเร็วๆกินให้หมดแล้วเข้าบ้านไป อ่ะไปลูกกินเร็วๆนวลกินให้อิ่มเลยแล้วเข้าบ้านไปลูกอืม
คนละถุง
อืมเอาไม้วางเหมือนเดิม สองอัน สวยได้กินป่ะ
นี่ไง
เออเออ แม่รักหนูนะแดงน้อยคนสวยวันนี้แม่ป้อนเน็ตการ์ดให้หนูแล้วนะลูก อืม วางให้เขาเหมือนเดิมสองอัน
หัวจุ่มกินหิวอ่ะ
หิวอ่ะ หิวอ่ะดิ อืมดีดี เออได้ละ อืม อืม
น่าสงสารมาก เอาหัวมุดลงไปเนี่ยที่จะดูหน่อย
โถลูกเอ้ย
สงสารนะ
โถลูกเอ้ย โถ โถแม่ลูก โอ้มุดหัวมากินกินให้หมดนะลูกพระคุ้มครองบุญรักษาลูก เออ แดงน้อยอยู่ตรงไหนวะอ๋อแดงน้อยอยู่นู้นโอ้วันนี้แดงน้อยได้กินอาหารเม็ดแม่ละ เออคนสวยวันนี้กินตับก้อนเบ้อเริ่มเลยลูกอืมกินเน็ตกาแล้วนะลูกอืม
ดีนะไม่กินข้าว
เออแกปล่อยออกมาก็โอเคว่ะอย่างเงี้ย
ปล่อยอย่างนี้ก็ได้ไม่ว่าเรา
เออ เอาอย่างเงี้ยก็โอเค ก็ขอบใจแกแหละให้แกเจริญเจริญลูก
หัวมานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย
อืม สวยกินลูก สวยกินลูกอืม ทุลักทุเลมากลูก
น่าสงสารนะ
น่าสงสารมาก
หนู ทำไมไม่กินอ่ะ
สามสีมานี่สามสีมานี่สามสีมาหาแม่สามสีมานี่
ตื่นไป
สามสีมานี่มาหาแม่เร็วมากินขนมนี่สามสีมานี่
ไปนอน
สามสีมาหาแม่เร็ว สามสีมานี่เร็ว
ไอแดงน้อยมันหาขนมในแดงน้อยฉลาด
สามสี สามสีมานี่เร็ว
ตื่นไป ไป
สามสีมานี่เร็วสามสีมาหาแม่สามสีมานี่
วิสวยหิวพี่พี่แพ้สวยหิว
สามสี สามสีมานี่เร็ว
ไปตามสิ
สามสีมานี่
อุ๊ย อุ๊ยมันงับหนู
ยังเนี่ยวันนี้มีน้ำต้มตับมีข้าวเยอะเลยนะแล้วก็มีตูดไก่ มีเนื้อไก่นะแล้วก็มีกลืนมีหัวใจเต็มไปหมดเลยวันนี้วันเกิดแม่ Happy Birthday to you ยัง Happy Birthday to you ก่อนเลย Happy Happy Birthday แม่ก่อน Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ขอบคุณค่ะมากินข้าว กินข้าว อ่ะอันนี้อ่ะ วันนี้แม่จัดเต็มลูก กินให้อร่อยนะคะวันเกิดแม่ลูกเออคนท้องตัวเล็กบีสองกินให้อร่อย เออกินซะ เอาเปอร์กินนะป่ะให้เปอร์กินด้วยมากินกับน้องเอาเปอร์กินกับน้องกินนะป่ะเปอร์กินกับน้อง เปอร์กินกับน้องได้ลูก เปอร์กินกับบีสองอ่ะอ่ะเปอร์กินกับบีสองอ่ะเปอร์กินกินกินป่ะกินกับบีสอง กินซะลูกกินซะ สี่ทุ่มครึ่ง คนท้องพ่อเจ้าน้ำตาลน่ะขึ้นมาจากท่อแล้วนะซึมเลยลูกคงจะเจ็บอะลูก อืม เมื่อวานไปกลับไปหาพ่อเจ้าน้ำตาลเที่ยงคืนกว่าลูกพ่อเจ้าน้ำตาลตัวมอมแมมเลยลูกอืม แต่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะลูกนะ หลุมลึกตั้งห้าเมตรนะลูก ให้ใครก่อนดี ให้ใครก่อนดี อ่ะเปอร์ไปก่อนเลย เปอร์อ่ะ อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ อุ้ย คนท้องไปละ ที่สอง โอ้ คนท้องไวมากค่ะ คนท้องไวมากค่ะ ไวมากเลยค่ะลูก วันนี้วันเกิดแม่ happy birthday แม่แล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆ เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เออ คนท้องอะดื้ออะดื้อ อะดื้ออะดื้อ แม่ให้ลูก คนท้องเอาปะคะ เออเออเออ เออไปกินไหมลูกอ่ะ กินก็ลูก กินนะ ท้อง ดูดูกระดิกหางคนท้อง อร่อยไหมลูกอะดื้อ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  เออ ชอบกินขนมเลย ตัวเล็กคะ ปีสองครับ แม่ล้างพื้นห้องสะอาดแล้วนะคะ กวาดพื้นออกไปหมดแล้วนะคะ อาหารออกมาเติมแล้วนะคะ น้ำสะอาดเต็มๆ ห้องสะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเก็บไม้กวาดละ กวาดจะละ เหนื่อยเลย ชีวิต เจอช่างเก่งไง เท เทปูนแบบว่า กวาดออกไปก็น้ำขัง ขังไปจนถึงขอบประตู คิดดูก็แล้วกัน เหนื่อย เจอช่างเก่ง ตอนแรกพูดดิบดีเลย ก็จะทำราง อ่า กวาด ไม่ต้องกวาดเลย แค่เอาน้ำฉีดก็ลงร่องละ อ่า แล้วอุนจิน้องน้ำฉี่น้องก็จะลงไปตรง ตรงบ่อเวทเหมือนส้วมคน นี่ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย น้ำขังอีกต่างหาก พื้นไม่เท่ากัน เออ ชีวิต จะแก้ให้ก็ไม่ยัง ยังไม่มาแก้ให้ อืม เนี่ย ยังไม่มาแก้ให้เลย ฝนตกก็น้ำก็ไหลค่ะ ฝนตก ฝนตกก็น้ำไหลค่ะ เออ เออ ก็สงสารเด็กๆ ก็ใช้ขยับเอา ขยับกระมัง อาหาร เพราะว่าตกลงมาพอดีเลย ฝนตกก็หยดลงมาพอดี น้องเนื้อเปียกหมด เออ สู้ๆลูก แม่มาดึกนะคะ เพราะวันนี้วันพระ แม่ไม่ได้ไป วันนี้ตรงกับวันเกิดแม่นะ แม่พรุ่งนี้แม่ต้องไปตะลุยวัดยานนะ เออ พรุ่งนี้แม่มาดึกนะลูก คนท้อง พรุ่งนี้แม่มาดึกนะ หิวก็กินอาหารเม็ดนะลูก รู้ป่ะ โจ ดูดูดู ไม่กินขนม จะให้แม่เล่นด้วย อาจุย อาจุยลูก อ่ะ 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 อันนี้แม่ให้ บี สองครับ อ่ะ นี่ให้ตัวเล็ก อ่ะ อันนี้ให้คนท้อง อ่ะ ตูด ตูดบัง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาดึกนะ โอเค กินขนมลูก ดึกแล้วลูก พรุ่งนี้แม่ต้องไปตะลุยวัดยานนะลูก เที่ยงคืนแล้วเพื่อนๆ อีกสิบห้านาที ฝันดีนะลูก Good night have a good dream วันนี้วันเกิดแม่ หนู happy birthday แม่แล้ว ขอบคุณนะคะ คนท้อง แม่รักหนูลูก ไปแล้วลูก ไปแล้วลูก ตอนนี้ก็เปิดเปิดสองละตั้ง timer แปดชั่วโมง โอเคลูก คนท้องคะ วันนี้วันเกิดแม่ Happy Birthday to to you อย่าง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ Birthday แม่ยังบีชอง Birthday แม่ยังตัวเล็ก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ฮะหมูหยองอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะพิซซ่า วันพระลูก อันนี้แม่ให้พิซซ่าค่ะ อ่ะอ่ะจุยจุยลูกอ่ะให้พิซซ่า แล้วแล้ววันพระวันพระอยู่ไหนลูก วันพระเจ้าแดงอยู่ป่ะลูก โอ้หมูหยองร้องจะกินขนมอ่ะ พิซซ่าเอาป่ะเดี๋ยวแม่ไปหยิบก่อน อันนี้แม่ให้พิซซ่า เออ ขอบคุณครับยัง วันนี้วันเกิดแม่นะพิซซ่า